สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ มาแล้วนะครับกับข่าวดีล่าสุดสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามผลงานการแสดงของสองศิลปินจาก GMM Grammy นะครับ น้องกีต้าร์นิภาพรและเวียงนฤมลนะครับ ในวันนี้ก็จะมีข่าวดีจากการประกาศจากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนค้อได้เชิญชวนร่วมงานประเพณีเผ่าเยอตำบลโพนค้อ เพื่อร่วมสมทบ ผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างศาลปู่ตาตำบลโพนค้อ งานเริ่มในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ และภายในงานก็จะมีคอนเสิร์ต สองศิลปินดังจากแกรมมี่ น้องกีต้าร์นิภาพรและเวียงนฤมลนะครับ คอนเสิร์ตเต็มวง ณ บริเวณลานศาลปู่ตาตำบลโพนค้ออำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับของสองศิลปินตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ สำหรับน้องกีตาร์เริ่มแสดงในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ศิลปินสองสาวสวยมาพบกันในงานเดียวกันสนุกอย่างแน่นอนนะครับ และต่อมามาดูในภาพล่าสุดในคอนเสิร์ตล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา น้องกีตาร์ได้อัปเดตใน Facebook เพราะครั้งนี้น้องกีตาร์ขึ้นเวทีเดียวกันกับมนแคนแก่นคูน และ เอฟ ซี แฟนคลับตามไปให้กำลังใจจนล้นกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารใหม่ล่าสุดที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากไม่อยากพลาดข่าวใหม่ๆฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ สวัสดีครับ